ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ คลิปนี้แอนก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การทำวีซ่านักเรียนนะคะ ให้ชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าใครนะคะมีสามีเป็นชาวต่างชาติ อยากให้แฟนนะคะ อยู่ประเทศไทยนานๆ ต้องฟังเอาไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแฟนเรานะคะ อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ ห้าสิบ ปี ที่จะทำวีซ่าเกษียณหรือว่า Early Retire นะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ ที่จะให้แฟนได้อยู่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวได้นานๆนะคะ ก็คือวีซ่านักเรียนนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่า วีซ่านักเรียนนะคะ ก็จะมีหลายโรงเรียนมากเลยนะคะ ที่รับทำในเขตพัทยาเนาะ ช่วงราคานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ สามหมื่น นะคะ จนถึง ห้าหมื่น ก็แล้วแต่โรงเรียนนะคะ ว่าจะมีคอร์สยังไงนะคะ ก็จะมีคอร์สตั้งแต่ หก เดือนนะคะ จนถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ในทุกๆโรงเรียนนะคะ ที่ เราทำวีซ่านักเรียนเพื่อที่จะเข้าเรียนเนาะ ก็จะจ่ายเงินก้อนแรกนะคะ อันนี้แอนจะยกตัวอย่างโรงเรียนของพี่ชาเนาะ พี่ชาก็จ่ายเงินก้อนแรกนะคะ ไป สามหมื่น บาทนะคะ เพื่อลงสมัครเรียนนะคะ พี่ชาจะเรียนภาษาไทยเนาะ แล้วหลังจากที่รอบแรกนะคะ เรา เราก็จะได้วีซ่ามาเป็นตัววีซ่า สาม เดือนนะคะ แล้วก็ทุกๆ สาม เดือนนะคะ เราก็จะต้องไปสแตมป์นะคะ อขอขยายวีซ่าที่ตม.นะคะ แล้วก็เสียเงินอีก ห้าพัน บาทนะคะ แต่บางโรงเรียนก็จะ หนึ่งหมื่น บาทแล้วแต่นะคะ แต่โรงเรียนอย่างที่แอนบอกคิดไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าโรงเรียนก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนโรงเรียนแอนก็จะไม่ได้บอกนะคะ ว่าโรงเรียนไหนแอนคิดว่า เอฟ ซี ก็น่าจะหาได้ง่ายๆเนาะ มันก็คงจะไม่ยากเกินไปนะคะ เราก็จะไม่ขอพูดถึงโรงเรียนที่พี่ชาเรียนก็แล้วกันนะคะ ก็ถ้าเกิดใครแบบอยากจะ search หาคำว่า โรงเรียนสอนภาษานะ ก็ search ใน Google ง่ายๆเลยนะคะ ก็ค่าเรียนนะคะของพี่ชาทั้งหมดนะคะ ก็จะรวม ค่าเล่าเรียน สามหมื่น นะคะ ลงสมัครเรียนแล้วก็สแตมป์วีซ่าอีก สาม ครั้งนะคะ มันก็จะครบ หนึ่ง ปีเนาะ ก็รวมทั้งหมดนะคะ ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ แต่ว่าเราจ่ายเราจ่ายไปแค่ สามหมื่น ก่อนเนาะ ในก้อนแรกนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จ่ายทุก สาม เดือนอีก ห้าพัน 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 นะคะ ตอนที่เราไปสแตมป์ที่ตม.นั่นเองนะคะ ส่วนเอกสารนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมนะ เพื่อที่จะยื่นนะคะ ในการสมัครเรียนก็ง่ายๆนะคะ โรงเรียนของพี่ชานะคะ ก็จะขอตัวสัญญาเช่านะคะ ที่อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโด เป็นบ้าน เป็นอพาร์ตเมนต์ เกสต์เฮาส์นะคะ ต่างๆ ทุกคนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศนะคะ จะต้องมีสัญญาเช่าเนาะ อันที่สองนะคะ ก็คือพาสปอร์ตนั่นเองนะคะ พาสปอร์ต ของเรานะคะ ที่มีมาแล้วก็ติดตัวมานะคะ อันที่สาม นะคะ ก็คือใบ ลงทะเบียนที่อยู่นะคะ หรือว่าใบแจ้งที่อยู่ที่ออกให้นะคะณ ของตมนะคะ แต่ละท้องที่เนาะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน ส่วนของพี่ชาแอนไปขอให้ที่ ซอยห้าจอมเทียนนะคะเขามีตมอยู่ตรงนี้เนาะแล้วอันที่สี่นะคะก็คือรูปถ่าย แต่ละโรงเรียนอาจจะขอไม่เหมือนกันนะคะ โรงเรียนของพี่ชาก็คือขอรูปถ่ายนะคะสี่รูปเนาะ สี่อิริยาบถนะคะ ภายในห้องนะแล้วก็จัดเตรียมไปให้ แค่นี้ค่ะ ก็จะสามารถลงทะเบียนนะคะ เรียน ที่โรงเรียนในประเทศไทยได้แล้วนะคะ ไม่ว่าแฟนคุณสนใจจะเรียนภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษหรือว่าคอร์สเรียนภาษาอื่นๆที่ทางโรงเรียนมีเตรียมไว้ให้นะคะ ก็ลองเข้าไป พูดคุยนะคะ รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแต่ละประเทศนะคะก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้แอนยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะคะ ก็ถือว่ามาตอบ คำถามในคลิปเดียวเลยนะคะ ส่วน บางคนก็ยังอาจจะไม่รู้นะคะ แฟนของแอนเนาะ เอกสารพวกนี้นะคะเขาเป็นชาวรัสเซียนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ มาเล่าให้ฟังก็หวังว่า เอฟ ซี จะได้ ข้อมูลนะคะ ครบถ้วนนะ อาจจะเป็นแบบ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาฝากนำมาแชร์วันนี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้แอนด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรดีๆ ก็จะมาทำคลิปสั้นๆแบบนี้นะคะ มาแนะนำอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ